ในตอนที่ 2 ภาพก็ได้ตัดมาที่ปราสาทนั่นเอง ซึ่งก็มีพระเอกนะผมที่นอนบ่นอยู่ เขาก็ได้บ่นเกี่ยวกับพ่อของเขา ซึ่งช่วงนี้พ่อเขานั้นก็ไม่ค่อยว่างเลยที่มันนอนบ่นอยู่สักพักหนึ่งก็ได้มีเสียงข้างนอกโหวกเวกโวยวายเต็มไปหมด
หลังจาก
พระเอกก็ได้ใช้เวทมนต์เขตแดนของเขานะผมในการสอดส่องดูว่าข้างนอกนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหลังจากนั้นภาพก็จะได้ตัดมานะครับ ก็มีอัศวินที่ได้รับบาดเจ็บมาเต็มไปหมดเลย พระเอกเขาก็ได้เดินเข้ามาถามพ่อของเขานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพ่อพระเอกเองนะครับเขาก็ได้บอกมาว่าเขาได้รับข้อมูลมาว่ามีโจรมาตั้งแคมป์อยู่ในป่า พ่อพระเอกนั้นเขาก็ได้เตรียมกองกำลังที่จะไปจัดการนั่นเอง แต่ว่าพวกโจรนั้นดันรู้การเคลื่อนไหวของพ่อพระเอกก่อน ก็เลยลักลอบมาโจมตีนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่พระเอกนั้นได้ยินพระเอกนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่มีคนลักลอบโจมตีครอบครัวตัวเอง ซึ่งเฟย์นั้นก็ได้พูดอะไรที่ไม่เข้าหูพระเอกออกมา ซึ่งหลังจากนั้นผมพระเอกนั้นก็ได้บอกให้เฟย์นั้นหุบปากไปนะครับ ซึ่งเฟย์เองที่ได้เห็นพระเอกนั้นปล่อยออร่าออกมาเธอนั้นก็ยอมเงียบนั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้รู้นะครับผมว่าพระเอกนั้นสามารถใช้พลังรักษาคนอื่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งพลังพระเอกนั้นก็สามารถใช้ได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ หลังจากที่พระเอกนั้นแอบรักษาคนอื่นจนหายเป็นปกติแล้วนะ ซึ่งพ่อพระเอกนั้นก็ตกใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือเจ้าตัวพ่อพระเอกก็ไม่รู้นะ ซึ่งหลังจากนั้นนะผมภาพก็จะได้ตัดมาในตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งก็ได้มีเจ้าเฟย์นะผมที่มายืนเฝ้าหน้าห้องของพระเอกอยู่นั่นเอง ตัวพระเอกเองนั้นเขาก็ได้นอนหลับอยู่ในห้องนะครับ หลังจากนั้นพระเอกนะผมเขาก็ได้ตื่นแล้วเขาก็ได้เดินออกมานั่นเองนะ ก็ได้เจอเฟย์นะผมที่ยืนอยู่หน้าห้องของตัวเองนั่นเอง ซึ่งตัวเขานะผมก็ได้พยายามจะพูดกับเฟย์นะ แต่ก็ลืมไปว่าเขานั้นเป็นคนที่สั่งให้เฟย์นั้นหุบปากไปนะครับ เขาก็ได้บอกขอโทษเฟย์แล้วก็ให้เฟย์นั้นพูดได้นะ ซึ่งเขาก็ได้บอกให้เฟย์นั้นตามเขามานั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นนะผมพระเอกก็ได้ขึ้นมาบนดาดฟ้าของปราสาทครับ เหมือนว่าพระเอกนั้นเขาจะใช้เวทมนต์เขตแดนในการตามหาคนที่ลอบโจมตีพ่อของเขานั่นเอง ซึ่งหลังจากที่หาจนเจอนะครับ พระเอกเขาก็ได้คิดขึ้นมาว่าเจ้าพวกคนนี้ใช่พวกที่ลอบโจมตีพ่อเขาหรือเปล่านะ ซึ่งเฟย์นะผมก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมฝั่งศัตรูถึงได้รู้ข้อมูลของฝั่งนี้ได้ ซึ่งพระเอกก็ได้คิดขึ้นมาในใจนะครับว่าอาจจะมีสายลับแฝงตัวเข้ามา ซึ่งแน่นอนนะผมพระเอกก็คิดที่จะไปจัดการพวกมันนั่นเองนะครับ เขาก็ได้ใช้เวทมนต์ของเขานั้นบินขึ้นไปนะ ซึ่งก็มีน้องสาวพระเอกนั้นที่แอบดูอยู่นั่นเอง หลังจากนั้นนะผมภาพก็ได้ตัดมาที่กลุ่มโจรนะ คือตอนนี้พวกเขากำลังมีความสุขกันอยู่เลย ซึ่งกลุ่มทางหัวหน้ากลุ่มโจรของพวกมันนั้นก็กำลังนั่งนินทาพ่อพระเอกกันอยู่นะ ซึ่งพระเอกนะผมที่เขาได้มาทันนะเขาก็ได้ฟังทุกอย่างหมดแล้ว เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า อ๋อ แบบนี้นี่เอง ซึ่งหลังจากนั้นนะผมพระเอกก็ได้ใช้พลังของตัวเองนั้นทำให้พวกโจรนั้นขยับตัวไม่ได้ ซึ่งก็มีคนหนึ่งนะผมที่ปากดีขึ้นมานะ แล้วก็โดนพระเอกนั้นจัดการไป ซึ่งเจ้าพระเอกนะผมมันก็ขู่ให้บอกความจริงมาให้หมดนะ ก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดไม่บอกก็รู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหลังจากนั้นนะผมพวกมันก็ได้สารภาพมาจนหมดนะว่าพวกมันนั้นทำงานให้กับจักรพรรดิที่อยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าฝั่งเมืองพระเอกนั้นก็มีคนที่ร่วมมือกับพวกมันด้วย ซึ่งพระเอกเขาก็ได้คิดขึ้นมาในใจนะครับ ว่าตอนนี้ก็มีคนที่อยู่ในเมืองเดียวกันที่หมายหัวพ่อของมันอยู่นะ หลังจากนั้นผมพระเอกนั้นก็ได้บอกให้เฟย์นั้นเผาที่นี่ทิ้งนะครับ ซึ่งพวกโจรมันก็ได้ร้องขอชีวิตนะครับ แต่ว่าพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกที่ลอบโจมตีท่านพ่อน่ะให้อภัยไม่ได้หรอก ซึ่งหลังจากนั้นผมเฟย์ก็ได้ทำการใช้ไฟของตัวเองนั้นเผาที่นี่จนหมดเลยนั่นเอง หลังจากนั้นผมพระเอกก็จะได้พูดขึ้นมาประมาณว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่คิดจะเข้ามาทำร้าย ตัวเขานั้นก็จะไม่ออมมือให้ทั้งนั้นแหละ ถึงจะไม่ค่อยรู้เรื่องก็ตามนะ ซึ่งหลังจากนั้นผมพระเอกก็ได้บอกกับเฟย์ให้เขียนจดหมายไม่ทราบชื่อ แล้วก็ส่งไปที่พ่อของตัวเองนะครับ เพื่อรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในตอนเช้า ซึ่งหลังจากนั้นนะผมคนของพ่อพระเอกนั้นก็ได้รับจดหมายนะผมที่พระเอกให้เฟย์นั้นเขียนจดหมายไม่ทราบชื่อมาส่งเอามาแจ้งพ่อตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่ากลุ่มลังโจรที่อยู่ในป่าตอนนี้ได้พินาศไปหมดแล้ว ซึ่งจุนน้องนะผมก็ได้ถามพ่อของตัวเองไปว่าใครเป็นคนจัดการกันนะ ซึ่งคุณพ่อนะผมเขาก็ได้คิดขึ้นมาว่าคนที่คุมพลังเพลิงแบบนี้ได้ และก็ใช้โดยไม่ปราณีเลย ซึ่งคุณพ่อนั้นก็ได้คิดถึงเฟย์ขึ้นมานะ ซึ่งคุณพ่อนะผมเขาก็ได้คิดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นเฟย์ก็มีความเป็นไปได้มากๆเลยที่จะเป็นคนที่ทำแบบนี้ ซึ่งเหมือนว่าจุนน้องเองนั้นก็จะคิดอะไรขึ้นมาได้นะ ซึ่งตัวของน้องเองนั้นก็ได้บอกกับจุนพ่อไปว่าเขานั้นได้คิดธุระขึ้นมาได้พอดีเลย คุณพ่อก็ได้บอกไปว่าถ้าจะออกไปเล่นข้างนอกก็หาเพื่อนไปด้วยล่ะ ซึ่งเหมือนว่าตัวเธอนั้นก็จะพอเดาได้นะครับว่าใครเป็นคนที่ทำเรื่องแบบนี้ เพราะในคืนนั้นน้องเองก็ได้เห็นพระเอกกับเฟย์นั้นบินขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วย ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้รีบวิ่งไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าท่านพี่น่ะเป็นใครกันแน่ แล้วหลังจากนั้นหนุ่มภาพก็จะได้ตัดมานะ เหมือนว่าน้องนั้นจะมาถามกับเฟย์นะครับว่าท่านพี่น่ะเป็นใครกันแน่ ซึ่งเฟย์นะครับก็ตกใจนะที่อยู่ดีๆจนน้องมาถามอะไรแบบนี้ เธอก็ได้ตอบไปว่าหัวเธอน่ะเป็นอะไรไหม ซึ่งน้องเองนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่ากลางคืนเหมือนจะเห็นเงาท่านพี่กับเฟย์ลอยอยู่บนท้องฟ้าด้วย ซึ่งน้องก็พูดขึ้นมาว่าพลังของพระเอกเองนั้นไม่น่าจะเพียงพอที่จะบินได้ น้องก็เลยทำการนะผมเข้าไปดูในห้องพระเอกนะเพื่อให้แน่ใจว่าพระเอกนั้นอยู่ในห้องหรือเปล่า แต่ก็ได้เจอพระเอกนะผมที่นอนอยู่ในห้องนะ ซึ่งน้องก็บอกว่ารอบนี้ไม่สามารถจับพลังออร่าที่น่ากลัวได้เลย น้องก็เลยสงสัยว่าพระเอกนั้นมี2คนหรือเปล่าครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่นอนอยู่ในห้องนั้นก็เป็นหุ่นของพระเอกที่พระเอกมันสร้างไว้ในตอนแรกนั่นแหละ ซึ่งเฟย์นะครับผมก็ได้พูดขึ้นมาว่าสามารถจับพลังออร่าของนายท่านได้ด้วยไม่เลวเลยนี่ ซึ่งเฟย์นะผมก็ได้พูดไปประมาณว่าตัวพระเอกเองนั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่เกิดแล้ว ตั้งแต่เป็นเด็กทารกเขาก็มีพลังที่มหาศาลตัวของเฟย์นั้นไม่สามารถไปถึงได้
ซึ่ง
ซึ่งเฟย์ก็ได้พูดขึ้นมาว่ามัวแต่ห่วงเรื่องเล็กๆน้อยๆระวังจะไม่โตเอานะ ตัวผมเองนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เฟย์พูดนั้นหมายถึงสิ่งนี้หรือเปล่า แต่ดูจากหน้านอนแล้ว ก็น่าจะใช่แล้วนะ ซึ่งหลังจากนั้นนะผมเฟย์ก็ได้เอาเรื่องนะครับผมที่น้องนั้นมาถามมาบอกกับพระเอกนั่นเองนะ ซึ่งพระเอกมันก็ยังโล่งใจเรื่องหนึ่งนะครับที่ว่าเรื่องหุ่นของมันก็ยังไม่ความแตกนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นผมพระเอกนั้นก็ได้สร้างเวทสังเกตขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสังเกตการน้องของตัวเองด้วยนะ ซึ่งเฟย์ก็ได้ถามขึ้นมานะครับว่าทำไมในท่านถึงมี2คนได้ล่ะ ซึ่งเจ้าพระเอกมันก็ไม่ได้ตอบไปนะ หลังจากนั้นผมภาพก็ได้ตัดมาในตอนกลางคืนนะ ซึ่งตอนนี้พระเอกก็กำลังจะไปเข้าห้องน้ำนั่นเองนะ แต่ก็มีจุนน้องที่สะกดรอยตามอยู่นั่นเอง ซึ่งตัวพระเอกนั้นเขาก็รู้อยู่แล้วแหละ พอพระเอกหันกลับไปทักเท่านั้นแหละ จุนน้องที่ตกใจนะผมก็ได้วิ่งหนีไปเลยนะ แล้วก็ปล่อยให้เจ้าพระเอกนั้นตัดพ้อตัวเองอีกแล้วนะ หลังจากนั้นนะผมก็มีเสียงคุณแม่นะครับที่เรียกเจ้าพระเอกไปอาบน้ำหลังจากที่พระเอกนั้นมาอาบน้ำอยู่เนาะมันก็คิดในใจว่าน้องมันก็คงไม่คิดจะตามมันเข้ามาหรอก แต่ว่านันตามเข้ามาซะงั้นน่ะ แล้วหลังจากนั้นผมภาพก็จะได้ตัดมาในตอนเช้านะ ซึ่งไม่ว่าพระเอกนั้นจะไปทำอะไรนะครับผมก็จะมีจนน้องนะผมคอยตามอยู่ตลอดเวลานะ ตามในทุกๆวันนะครับ ซึ่งแม่งสิงสถิตอย่างกับอะไรเลยนะ ถ้าเป็นผมก็คงอึดอัดตายอยู่แล้วแหละ อ้าวไม่แอบดูซะเองซะงั้น ซึ่งเหมือนว่าวันนี้จะมีงานเทศกาลจัดขึ้นนะครับ แล้วว่าวันนี้แม่กับจุนน้องก็จะไปเที่ยวงานเทศกาลด้วย แต่เหมือนว่าวันนี้จุนพ่อจะไม่ได้ไปด้วยนั่นเอง ซึ่งเหมือนว่าจุนแม่ก็จะได้ถามพระเอกเกี่ยวกับเฟย์นั่นเองนะ เพราะว่าช่วงนี้นั้นไม่ค่อยได้เห็นเฟย์เลย ซึ่งพระเอกเขาก็ได้คิดในใจขึ้นมานะครับว่าเขานั้นได้บอกให้เฟย์ไปข่มขู่ปีศาจที่อยู่ในละแวกใกล้ๆเพื่อไม่ให้มันมาโจมตีนั่นเองนะ แต่เหมือนว่าเจ้าตัวพระเอกเองนั้นก็จะจับความรู้สึกอะไรบางอย่างได้นะครับ แน่นอนครับว่าจุนน้องพระเอกเองนั้นก็นั่งจ้องหน้าพระเอกอยู่เลยนะ อึดอัดชะมัดโว้ย ซึ่งหลังจากนั้นผมพระเอกก็ได้กลับมานอนในห้องนะ นอนอยู่พักหนึ่งนะผมก็ได้มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนที่ตัวของเขานั้นได้ติดตั้งไว้ที่จุนน้องสาวดังขึ้นมานะ ซึ่งเหมือนว่าทางฝั่งของน้องสาวพระเอกจะมีเรื่องเกิดขึ้นนั่นเองนะ และตอนนี้ภาพก็ได้ตัดมาที่ยังในป่านั่นเองดูเหมือนว่าทางฝั่งของแม่พระเอกนั้นจะถูกพวกกลุ่มของจักรพรรดิล่อโจมตี
และ
ซึ่งพวกมันนั้นก็ได้ไล่เวทโจมตีขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าจนแม่จะใช้เวทป้องกันไว้ได้ แต่จนแม่เองนั้นก็ยังได้รับบาดเจ็บไปด้วย แต่หลังจากนั้นก็เหมือนจะมีใครบางคนได้ใช้เวทมนต์แล้วก็คอยบอกทางจนน้องพระเอกจนหนีมาได้จนเจอกับถ้ำถ้ำหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้พลังเวทของคุณแม่เองก็จะหมดแล้วด้วย ซึ่งหลังจากนั้นเองคุณแม่ก็ได้พาจนน้องเข้ามาหลบในถ้ำและเธอเองนั้นก็คิดที่จะออกไปตามหาคนที่คอยชี้นำทางและจะพามาช่วย ซึ่งจนน้องเองก็ไม่ได้อยากให้คุณแม่ออกไปแล้วนะ ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้ดึงลูกของเธอเข้ามากอด แล้วก็บอกว่าเธอนั้นจะปกป้องลูกของเธอให้ได้ก่อนที่เธอนั้นจะวิ่งออกไป ซึ่งหลังจากที่เธอวิ่งออกมา เธอก็รู้ว่าถ้ำที่เธออยู่นั้น มีคนที่ได้ใช้เวทลวงตาไว้อยู่ ซึ่งหลังจากนั้นพวกทหารมันก็ตามมาจนทันจนมาเจอตัว ซึ่งด้วยความที่เธอนั้นเป็นแม่ เธอก็ไม่อยากที่จะถูกจับตัวไป หรือว่าให้ลูกสาวของเธอนั้นต้องเป็นอันตราย จนแม่ก็เลยคิดที่จะสละชีวิตตัวเอง แต่ก็ยังโชคดีที่ว่าพระเอกนั้นดันมาช่วยไว้ได้ทัน ซึ่งพอพระเอกมันมาถึงมันก็หงุดหงิดมาเลยแล้วนะ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้จัดการพวกมันจนหมด ซึ่งหลังจากนั้นผมภาพก็จะได้ตัดมาที่น้องของพระเอกนะครับ ซึ่งเธอนั้นก็ได้นั่งกลัวอยู่ในถ้ำนะ ซึ่งพระเอกนะผมก็ได้แบกจนแม่เข้ามานะครับ แล้วก็ได้บอกกับน้องไปว่าแม่ของเธอน่ะปลอดภัยแล้วนะ แต่ด้วยความที่จูนน้องนั้นดันจับพลังออร่าของพระเอกได้นะครับ เธอก็ได้รู้ว่าคนที่มาช่วยนั้นเป็นใคร ซึ่งเธอนะครับก็รู้นะ เธอก็ได้เรียกพระเอกนะครับผม แล้วก็ได้รู้ว่าเป็นพระเอกจริงๆนั่นแหละ ซึ่งเธอนะครับก็ได้ถามพระเอกไปว่าพระเอกนั้นเป็นผู้ประดุงความยุติธรรมใช่ไหม ซึ่งพระเอกนะครับด้วยความที่มันงงๆอยู่นั้น มันก็เลยได้ตอบไปว่าใช่นะ ซึ่งจุนน้องเขาก็เชื่อนั่นเองนะครับว่าพระเอกนั้นมีพลังความยุติธรรมไว้ลงโทษคนไม่ดี ซึ่งจุนน้องก็ได้บอกว่าเธอนั้นจะช่วยปกปิดความลับเรื่องพลังพระเอกกับคุณพ่อด้วย ซึ่งเจ้าพระเอกเองมันก็เอออตามไปแล้วนะ ซึ่งหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้พ่อพระเอกก็จะรู้เรื่องแล้วนั่นเองนะ ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าพระเอกก็จะกลับมาก่อนแล้วด้วย ซึ่งพ่อพระเอกเองนั้นก็ได้พูดถึงคนที่มาช่วยนั่นเองครับ แล้วก็ถามความคิดเห็นกับพระเอกนะ ซึ่งพระเอกมันก็เหมือนจะหลุดพูดอะไรไปนะ แต่ว่ามันก็แถจนรอดตัวไปได้นะ ซึ่งไอ้พระเอกนะผมเขาก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับแนวป้องกันนะว่ามีแนวป้องกันแต่ทำไมศัตรูถึงได้ลอบเข้ามาได้ มันก็ทำให้พ่อพระเอกคิดนะครับว่าอาจจะมีไส้ศึกหรือว่าคนที่ทรยศอยู่ก็เป็นไปได้ ซึ่งพ่อพระเอกเขาก็พูดขึ้นมานะครับว่าบางครั้งเขาก็มองว่าพระเอกนั้นไม่เหมือนเด็กอายุ9ขวบจริงๆ ถึงชาตินี้พระเอกจะเป็นเด็กแต่ว่าชาติที่แล้วมันก็เป็นตะลุงแล้วนะ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เฟย์ก็จะพาทุกคนกลับมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแผนของพระเอกนะที่ให้เฟย์นั้นออกไปรับทุกคนมานะครับเพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้ไม่ดูน่าสงสัยนั่นเอง ซึ่งด้วยความที่คุณพ่อนั้นเป็นห่วงมากเขาก็ได้เข้าไปกอดทุกคนนั่นเองนะ ซึ่งหลังจากนั้นนะผมจูนน้องสาวก็ได้กระโดดกอดพระเอกนะ ซึ่งก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ตกใจนะครับว่าไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งเธอนั้นนะก็ได้พูดขึ้นมาว่าเธอนั้นน่ะรักจนพี่ที่สุดเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าเฟย์นั้นก็จะไม่พอใจแหละนะ ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าผมน่ะเทพสุดจริงหรอในตอนที่2นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ